มาครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูทำหอยเชอรี่ หรือหอยนาใหญ่ นายักษ์ไม่รู้นะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นแบบเป็นๆที่มาทำกันนี่ครับ ก็คือไปเอามาจากนาเมื่อกี้กับตากับลูกชาย อันนี้คือแม่ทำอะไร
เอาตามันออก
เอาตามันออกไอ้ตรงสี
ใช่
สีชมพูนะมันกินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ กินไม่ได้เมา
เมาไม่ต้องกินเหล้าเลยดิแม่งั้นน่ะ กินหอยเมาไม่ต้องกินเหล้าประหยัดดี <laughs> นี่นะครับ ผู้สาวทำหอย นี่นะครับ ผู้สาวทำหอยนี่ นี่นะครับ ผู้สาวทำหอย
ปากแดงป้อยเลย
ปากแดงป้อยครับสงสัยอยากกินหอยครับ อยากกินหอย
พวกใหม่
เนี่ยตามัน
ไม่อยู่แถวนั้นแหละทั้งตำมัน
คือตามัน เนี่ยตามัน
นี่ฝ่ายเงียบ ส่วนนี้แม่ฝ่ายเอาตาออก ส่วนเราฝ่ายรอกินครับ ก็ตอนนี้ทำอะไรครับ
ให้มันกรอบล้างเมือก แล้วก็ให้มันกรอบกับเทโซดา
ล้างหอยด้วยโซดา
เอาช้อนคนๆ
นี่เพื่อไม่ให้มันเป็นเมือกเป็นยางเนาะนี่ครับเคล็ดลับบ้านๆง่าย ๆ หอยเสร็จแล้วเรามาชิมกัน เมาไม่เมา นี่น้ำจิ้มแจ่วแจ่วขี้กาเอาครับ โดนเต็มเต็มๆอืมเนื้อมันกรอบเด้งๆไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นเครื่องแกงโอเคนะ อืมนี่ครับดูครับอืมโอเค